มาเจอร้านอาหารเวียดนามนะคะ สั่งเฝอไป Little เวียดนาม อันนี้อีแม่สั่ง อีแม่สั่งเฝอไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอันที่สองอ่ะจะเผ็ดมีกุ้ง แต่วันนี้แม่เอาข้าวผัดมาไง ได้มาแล้วนะคะเฝอ เฝอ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  จะอร่อยไหม ให้ทาย เฝอครั้งแรกก็ที่ได้กินก๋วยเตี๋ยวที่ห้าง <laughs> ทุกคนดูนี่สิคะอุ๊ยดีใจ เฝอเฝอดูเฝอดูเฝออร่อยร้อยแปดสิบเทเลก็เหมือนกับกินอาหารตุรกีทั่วไปอ่ะ